คลิปนี้นะคะจิวจะมาพูดถึงความแตกต่างระหว่าง EliteHealth แล้วก็ Dhealth นะคะ เพื่อให้เพื่อนๆที่กำลังสนใจอยากทำประกันสุขภาพนะคะ ได้มีข้อมูลเบื้องต้นหรือว่าเปรียบเทียบอยู่ในใจว่า Dhealth และ EliteHealth เนี่ยมันดียังไงแล้วก็มันเหมาะสมกับตัวเองหรือไม่นะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ข้อแรกนะคะ EliteHealth และ Dhealth เนี่ยมีแผนประกันที่แตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวจิวขอยกตัวอย่างแผน EliteHealth ก่อน EliteHealth มีแผนประกันหลัก 4 แผนนะคะ ในวงเงินความคุ้มครอง 20 ล้าน 40 ล้าน 75 ล้าน และ 100 ล้านบาทค่ะสำหรับประกันหลัก ส่วน Dhealth มีแค่ 1 ล้านและ 5 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็นอกเหนือไปจากประกันแผนหลักแล้วนะคะ ตัว EliteHealth จะมีตัวย่อยลงไปอีกเป็นเรื่องของความคุ้มครองตามพื้นที่ที่ลูกค้าอยู่นะคะ อย่างเช่นแผน 20 ล้านคุ้มครองเฉพาะประเทศไทย หรือในเอเชีย หรือทั่วโลกยกเว้นอเมริกา แล้วก็ทั่วโลกรวมอเมริกาด้วยนะคะ นี่คือแผนย่อยของ EliteHealth ก็มีทั้ง 20 ล้าน 40 ล้าน 75 ล้าน และส่วนของ Dhealth นะคะ ก็จะมีแผนหลักก็คือ 1 ล้านและ 5 ล้านบาทนะคะ ส่วนแผนย่อยของ Dhealth เนี่ยจะแยกเป็นส่วนของเราจะไม่แยกเป็นพื้นที่นะคะ เราจะแยกเป็นวงเงิน deduction นะคะ หรือว่า deductible นะคะ โดยที่แผน 1 ล้านเนี่ยจะมี deductible 30,000 และ 50,000 นะคะ เป็นแผนย่อย แล้วก็ตัว 5 ล้านจะมีแผน deductible 30,000 50,000 และก็ 100,000 นะคะ deductible แปลว่าอะไร ก็คือแปลว่าถ้าสมมุติคุณเลือก deductible 30,000 ก็แปลว่า 30,000 บาทแรกเนี่ย เมืองไทยจะยังไม่จ่ายให้นะคะ คุณก็อาจจะต้องใช้สวัสดิการเดิมที่คุณมีอยู่นะคะ เพราะว่าการมี deductible นะคะ ยิ่งมากเบี้ยก็จะยิ่งถูก แต่แน่นอนว่าคุณอาจจะต้องมีส่วนต่างที่จะต้องจ่ายในส่วนแรก เหมาะสำหรับคนที่มีประกันสุขภาพเดิมอยู่แล้ว หรือว่ามีสวัสดิการของบริษัทเดิมอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ให้เบี้ยถูกลง แต่จิวจะไม่แนะนำเลยสำหรับคนที่ไม่มีประกันใดๆทั้งสิ้นจะมาซื้อ deductible นะคะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าคุณซื้อ deductible ไม่ว่าจะเป็น 30,000 50,000 หรือ 100,000 ก็ตามนะคะ คุณอาจจะต้องจ่ายทุกครั้งที่มีการเข้าโรงพยาบาลก่อน 30,000 50,000 หรือ 100,000 นะคะ ข้อ 2 นะคะ ก็คือค่าห้องนะคะ ค่าห้องของ EliteHealth เนี่ยจะถูกแคปเอาไว้ที่เริ่มต้นคือ 10,000 บาทนะคะสำหรับแผน 20 ล้าน ในขณะที่ Dhealth นะคะ Dhealth เนี่ยจะเป็นไปตามห้องเดี่ยวมาตรฐานของโรงพยาบาลนั้นๆนะคะ ห้องเดี่ยวมาตรฐานก็คือห้องเดี่ยวราคาต่ำสุดของโรงพยาบาลนั้นๆนะคะ โดยที่จิวขอยกตัวอย่างนะคะ พญาไทอาจจะมี ห้องเดี่ยวมาตรฐานเนี่ยอยู่ที่ 5,000 7,000 บาทนะคะ แล้วก็สูงสุดอาจจะ 10,000 บาทอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเคลมให้ที่ 7,000 บาทนะคะ ในขณะที่นนทเวชอาจจะห้องเดี่ยวมาตรฐานอยู่ที่ 5,500 บาทนะคะ หรือบำรุงราษฎร์อาจจะมีห้องเดี่ยวมาตรฐานที่อยู่ 12,500 บาทนะคะ ซึ่งเราจะเคลมให้ตามราคาห้องเดี่ยวมาตรฐานของแต่ละโรงพยาบาลนั้นๆนะคะ ก็โดยส่วนนี้มันก็เหมาะสำหรับคนที่กังวลว่าถ้าเราไปเข้าโรงพยาบาลแพงๆอย่างเงี้ยวงเงินคุ้มครองเดิมที่เรามีอยู่อาจจะแค่ 3,000 บาท 4,000 บาทเนี่ยจะไม่เพียงพอนะคะ การซื้อ Dhealth ก็จะช่วยเรื่องของค่าห้องเป็นหลักนะคะ แล้วก็ส่วนที่เกินจากค่าห้องมา เราก็จะคุ้มครองให้เป็นวงเงินเหมาจ่ายตั้งแต่ ตามแผนที่ลูกค้าเลือกก็คือ 1 ล้านหรือ 5 ล้านบาทค่ะ ส่วนข้อที่ 3 นะคะ ในส่วนของ OPD และ IPD นะคะ EliteHealth จะมีส่วนของ OPD และ IPD ด้วยนะคะ OPD เดี๋ยวจูจะพูดเรื่อง OPD ก่อนในส่วนของ EliteHealth นะคะ เนื่องจากเรามี 4 แผนนะคะ OPD เบิกได้ทั้งหมด ทุกแผนนะคะ แต่แผน1เนี่ย OPD ในที่นี้จะให้เบิกในส่วนของ MRI CT สแกนนะคะ อุบัติเหตุ 24 ชั่วโมง การฟอกไตต่างๆนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้น OPD แผน 1 ของ EliteHealth จะไม่รวมการรักษาตัวทั่วไป เจ็บป่วยทั่วไป เช่น เป็นหวัด ท้องเสียไปหาหมอแล้วเอายากลับบ้านนะคะ พวกนี้เนี่ย EliteHealth แผน 1 จะไม่ได้ให้ความคุ้มครอง OPD ในส่วนนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นการรักษาตัวในโรงพยาบาลก็หรือ IPD Elite ก็ให้ความคุ้มครองตามปกตินะคะ ก็จะสามารถเคลมได้แค่ในส่วนของฟอกไตฉายแสง MRI สแกน CT สแกนนะคะ แต่ลูกค้าสำรองจ่ายแล้วก็เอาบิลมาเบิกกับทางเมืองไทยนะคะ แล้วก็ส่วนของ Dhealth นะคะ Dhealth OPD และ IPD นะคะ OPD Dhealth จะไม่ได้ให้ความคุ้มครองทั้งสิ้นนะคะ แม้แต่อุบัติเหตุด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เราจะให้ความคุ้มครองเฉพาะการรักษาตัวในโรงพยาบาลเท่านั้นนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆ ถ้าไม่นอนโรงพยาบาลเลย Dhealth จะไม่สามารถคุ้มครองได้นะคะ แต่ลูกค้าก็สามารถซื้อสัญญาเพิ่มเติมในหมวดของ OPD หรือสัญญาเพิ่มเติมอื่นๆ อุบัติเหตุ OPD 24 ชั่วโมงซื้อเพิ่มแนบเข้าไปกับ ประกันของ Dhealth ได้นะคะ เพื่อเป็นการขยายความคุ้มครองนะคะในส่วนนี้ EliteHealth นะคะมีความคุ้มครอง OPD และ IPD ในอุบัติเหตุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุใหญ่หรืออุบัติเหตุเล็ก 24 ชั่วโมงไปทำแผลแล้วกลับบ้าน EliteHealth มีความคุ้มครองในส่วนนี้ให้นะคะ ส่วน Dhealth จะไม่มีความคุ้มครองในกรณีถ้าไม่นอนโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าถ้าเราเกิดอุบัติเหตุแล้วต้องนอนโรงพยาบาลนะคะ Dhealth ก็ยังคงให้ความคุ้มครองตามปกติตามวงเงินที่ลูกค้าได้ซื้อเอาไว้นะคะ ข้อถัดมานะคะ EliteHealth เนี่ยในเรื่องของยากลับบ้านนะคะ อย่างเช่นเราไปนอนโรงพยาบาลแล้วเนี่ยจะต้องหมอสั่งจ่ายยาเพื่อเอากลับบ้านไปทานต่อนะคะ EliteHealth จะมีวงเงินให้ 100,000 บาทนะคะ ในสำหรับเรื่องของค่ายากลับบ้านนะคะ ขณะที่ Dhealth เนี่ยจะให้ค่ายากลับบ้านอยู่ที่ 20,000 บาทนะคะ นี่คือส่วนของที่แตกต่างกันระหว่าง Dhealth และ EliteHealth ค่ะ ส่วนข้อถัดมานะคะ ลูกค้าไปหาหมอเนี่ยเป็นเรื่องของการรักษาตัวก่อนที่จะเข้าผ่าตัดนะคะ ส่วนนี้เนี่ยจะมีวงเงินคุ้มครองให้ 10,000 บาท ถ้ากรณีลูกค้าไปหาหมอแล้ว ถูกวินิจฉัยว่าจะต้องผ่าตัดภายใน 30 วัน หรือจะต้องนอนโรงพยาบาลต่อภายใน 30 วันนะคะ อย่างเช่นลำไส้หลักอักเสบอาจจะนัดหมออีก 3 วันข้างหน้า 7 วันข้างหน้า หรือเป็นโรคอื่นๆใดๆที่จะต้องผ่าตัด หรือนอนโรงพยาบาลใน 30 วันข้างหน้า อันนี้จะมีความคุ้มครองให้ 10,000 บาทนะคะ โดยลูกค้าเก็บใบเสร็จเอาไว้ แล้วก็มาเบิกรวมกับในกรณีนอนในโรงพยาบาลนะคะ แล้วหลังจากออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ยหมอนัดมา follow up นะคะ EliteHealth ก็ยังให้ความคุ้มครองเพิ่มเติมอีก 10,000 บาทนะคะ ในขณะที่ Dhealth เนี่ยถ้าเคสเดียวกันเลยถ้าคุณมี Dhealth การปรึกษาหมอก่อนที่จะเข้าผ่าตัดนะคะ อย่างเช่นจะนัดผ่าในอีก 30 วัน 15 วันหรือ 1 อาทิตย์ ในส่วนนี้จะไม่มีความคุ้มครองนะคะ ลูกค้าจะต้องจ่ายเองไปนะคะ ไม่มีความคุ้มครองให้พอเข้าโรงพยาบาลถึงจะมีความคุ้มครองให้นะคะ ในส่วนของผ่าตัดนั้น แล้วก็การ follow up นะคะ Dhealth ไม่มีความคุ้มครองให้ค่ะ เพราะฉะนั้น EliteHealth ก็จะมีความคุ้มครองที่เยอะกว่าค่ะ ส่วนถัดมาข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายจริงๆมีมากกว่านี้นะคะ แต่จิวแคปมาทั้งหมดเนี่ยให้ฟังเพื่อให้ลูกค้ามีไอเดียก่อนนะคะ ก็คือข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นเรื่องของการรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งนะคะ โรคมะเร็งในที่นี้เนี่ยเนื่องจากวิทยาการทางการแพทย์ตอนนี้ก้าวหน้าไปมากนะคะ การรักษามะเร็งในสมัยนี้ แล้วแต่วิธีการของหมอแต่ละท่านนะคะ บางคนก็อาจจะต้องผ่าแล้วก็นอนในโรงพยาบาล อันนี้ EliteHealth มีความคุ้มครองให้ทั้ง OPD และ IPD ค่ะ OPD ในที่นี้ของการรักษามะเร็งก็คือการรับยาแบบ Targeted Therapy นะคะ กินยาแล้วก็ดูว่าลูกค้ามีปฏิกิริยากับยาที่กินไปยังไงนะคะจำเป็นต้องฉายแสงไหมหรือว่าจำเป็นต้องใช้วิธีการรักษาอย่างอื่นหรือเปล่านะคะ โดยที่การรักษามะเร็งเนี่ย เราสามารถเบิกได้ทั้ง OPD และ IPD ในกรณีลูกค้านอนหรือไม่นอนโรงพยาบาลก็ตามนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่นอนโรงพยาบาลเป็นการรักษาแบบ OPD ในส่วนของมะเร็ง ลูกค้าสำรองจ่ายแล้วก็เอาบิลมาเบิกได้ค่ะ ส่วนของ Dhealth นะคะ รักษาตัวมะเร็งได้เช่นเดียวกัน แต่รักษาได้แค่ IPD เท่านั้นนะคะ OPD จะยังไม่สามารถ ให้ความคุ้มครองได้นะคะ อย่างเช่นเราเป็นมะเร็งแล้วเราจะต้องผ่าก้อนมะเร็งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วนอนในโรงพยาบาล ตัว Dhealth ก็มีความคุ้มครองให้เช่นเดียวกันค่ะ ยกเว้นการรักษามะเร็งแบบ OPD ซึ่งจะไม่ได้ให้ความคุ้มครองนะคะ สรุปคร่าวๆให้ฟังแล้วนะคะว่าเพื่อนๆอาจจะได้มีไอเดียว่าความแตกต่างระหว่าง EliteHealth และ Dhealth เนี่ยแตกต่างกันอย่างไงเรื่องของค่าห้อง OPD และ IPD ต่างๆ ที่สามารถเบิกได้นะคะ วงเงินความคุ้มครองที่แตกต่างกัน พื้นที่ให้บริการที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย EliteHealth ที่ยังมีความคุ้มครองเพิ่มเติมอีก ก็ในส่วนของการคุ้มครองการคลอดบุตรนะคะ การตรวจร่างกายประจำปี การฉีดวัคซีนนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เป็นไปตามแผนแต่ละแผนของ EliteHealth นะคะ เพราะว่าอย่างเช่นการคุ้มครองการคลอดบุตรนะคะ ก็อาจจะอยู่ในแผนที่ 3 และแผนที่ 4 นะคะ ซึ่ง Dhealth เนี่ยจะไม่ได้ให้ความคุ้มครองนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกแผนแบบไหนนะคะ ให้เหมาะกับตัวเองนะคะ แล้วก็ เนื่องจาก เบี้ยที่แตกต่างกันนะคะ จิวเลยขออนุญาตโชว์เบี้ยให้ดูนะคะ เบี้ยที่แตกต่างกันในผู้ชายอายุ 30 ปีนะคะ เห็นไหมคะ เบี้ยเนี่ยแตกต่างกัน แน่นอนว่าความคุ้มครองก็จะแตกต่างกันอยู่ที่ว่าลูกค้าต้องการแบบไหนนะคะ ในส่วนของ Dhealth เนี่ยจะให้ความคุ้มครองในเรื่องของค่าห้องที่ เป็นไปตามห้องเดี่ยวมาตรฐาน ซึ่งมันก็จะ flexible กว่าในส่วนนั้น ในขณะที่ EliteHealth จะ fix ค่าห้องเอาไว้เริ่มต้นที่ 10,000 บาทนะคะ หวังว่านะคะ คลิปนี้ก็จะช่วยให้เพื่อนๆเข้าใจประกัน EliteHealth และ Dhealth มากยิ่งขึ้น หรือสนใจในรายละเอียดที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ สามารถโทรหาจิวได้ที่ 0994469249 นะคะ เพื่อให้จิวเสนอแบบประกัน EliteHealth และ Dhealth นะคะ ในส่วนที่เป็นรายละเอียดที่ลงลึกมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ระยะเวลารอคอยหรือโรคบางโรคข้อกฎเกณฑ์บางอย่างนะคะ ที่จะลูกค้าอาจจะต้องเข้าใจอายุเท่าไหร่ถึงไม่สามารถซื้อประกันตัวนี้ได้แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถโทรติดต่อได้นะคะ วันนี้จิวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ